กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
เมื่อถึงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งคราวฉลองวัดพระศรีรัตนศาสดารามพุทธศักราชสองสามห้าสอง ปรากฏชื่อขนมหวานถวายพระสิบอย่างก็คือขนมฝอยข้าวเหนียวแก้วขนมผิงขนมไส้ไก่กล้วยฉาบหน้าเตียงลุ่มสังขยาฝอยทองขนมตะไลและในกาบแห่เรือชมเครื่องคาวหวานก็กล่าวถึงขนมหลากหลายชนิดแต่ไม่มีที่กล่าวถึงขนมอาลัวดังนั้นเนี่ยจึงเป็นการยากที่จะสรุป ว่าขนมอาลัวถูกคิดค้นขึ้นโดยท้าวทองกี่ม้าจริงหรือไม่เพราะยังไม่ปรากฏหลักฐานที่ระบุไว้ชัดเจน และก็จากการสืบค้นประวัติของขนมอาลัวก็ไม่กล่าวถึงน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยแต่เชื่อได้ว่าขนมอาลัวถือกำเนิดขึ้นจากขนมกวนชนิดหนึ่งที่คิดค้นดัดแปลงนำขนมกวนไปตากแดดให้ภายนอกเนี่ยแห้งกรอบแต่แล้วก็ภายในก็ยังคงนุ่มอยู่
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ